รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคนไทยใต้ร่มราชันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
หอมณเฑียรธรรมภายในวัดบุพาราม เป็นหอที่ถูกบูรณะขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีการอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปรประดิษฐานไว้เป็นสัญลักษณ์ ด้านหน้ามีพระพุทธรูปปางห้ามญาติประดิษฐาน ภายในมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถึงสามองค์ด้วยกัน องค์แรกเป็นพุทธรูปไม้สักที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หนักถึง เจ็ดสิบเก้า นิ้ว เก่าแก่ที่สุด เพราะมีอายุถึง สี่ร้อย ปี และที่สำคัญเป็นพระพุทธรูปไม้สักที่สมเด็จพระนเรศวรทรงให้สร้างในคราวมาปราบปรามพม่า พระพุทธรูปองค์นี้จึงนับเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีนามมงคลว่าพระพุทธนเรศศักดิ์ชัยไพรีพินาศ มีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพักตร์งดงาม บนยอดเกศปิดทองเหลืองอลาม ถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งของประเทศไทย โดยรอบฐานได้จารึกภาพเหตุการณ์ตอนสมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ด้วย พระพุทธรูปองค์สำคัญองค์ที่สอง คือพระบุปผาภิมงคลภปร ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเททองหล่อพระราชทานและให้นามมงคลนี้ มีพุทธศิลป์เป็นพุทธรูปเชียงแสน พระพักตร์อิ่มเอิบงดงาม ปางมารวิชัย ที่ฐานประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปร ส่วนองค์ที่สามคือพระแก้วมรกตจำลอง เป็นตัวแทนแห่งศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชน และเป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นมหามงคลครั้งหนึ่งในชีวิตที่ควรหาโอกาสไปกราบสักการะกันนะคะ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณการท่าเรือแห่งประเทศไทยนำโดยท่านกมลศักดิ์ ซึ่งได้เป็นเจ้าภาพกฐินหลักของวัดห้วยปลากั้งในปีนี้ผ้ากฐินทานนั้นปีนี้ตกอยู่กับฐานานุกรมของหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อเป็นเจ้าคุณมีฐานานุกรมอยู่สามรูปปีนี้ฐานานุกรมได้นักธรรมเอกแล้วขึ้นเป็นเลยนวกะมาแล้วก็ฉะนั้นต้องขึ้นได้รับการกฐินสำหรับการกฐินของวัดห้วยปลากั้งนั้นนอกจากอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจแล้วไซการทอดกฐินนั้นทุกคนเข้าใจว่ากฐินคือเงินแต่สำหรับห้วยปลากั้งแล้วไซกฐินแปลว่าผ้ากฐินนั้นแปลว่าสะดึงแล้วก็แปลว่าผ้าเมื่อตัดเย็บย้อมแล้วก็เอามาให้พระสงฆ์ใส่ในการครองผ้ากฐินหนึ่งปีฉะนั้นการทอดกฐินนี้ ต้องขอขอบคุณการท่าเรือแห่งประเทศไทยอย่างสูงขออีกครั้งผู้ร่วมกฐินหลายๆสาย และก็เนื่องจากนั้น การทอดกฐินนั้นจำเป็นต้องมีทุกวัด ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนั้นอย่างกับวัดห้วยปลากั้งมีพระภิกษุอยู่ยี่สิบหกรูปฉะนั้นต้องมีการทอดกฐินเกิดขึ้นกิจกรรมของวัดห้วยปลากั้งนอกจากมีการรับกฐินแล้วได้เงิน สี่ล้านหนึ่งแสน สามหมื่น กว่าบาทก็อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจด้วยแต่วัดนี้ซึ่งเข้าทุกคนเข้าใจว่าเป็นวัดแห่งการให้และการแบ่งปันซึ่งกันและกันวัดห้วยปลากั้งได้รับกฐินมาแล้วก็จับพิธีการทอดกฐินให้กับวัดที่ไม่ได้รับกฐินหรือที่เรียกว่ากฐินตกค้างวัดนี้ก็จะจัดกฐินตกค้างเก้าสิบเก้าวัดซึ่งถ้าเกินนั้นนิดหน่อยเราก็จะยินดีสำหรับพระผู้ไม่ได้กฐินเป็นโครงการวัดช่วยวัดซึ่งเป็นการให้และการแบ่งปันเดี๋ยวจะได้ติดตามรับชมรับฟังกับการทอดกฐินตกค้างหรือวัดที่ไม่ได้รับกฐินซึ่งเราเป็นการสงเคราะห์แก่สงฆ์ที่ได้จำพรรษาถ้วนไตรมาสแต่ไม่มีใครมาถวายกฐินก็จะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ ไปพบกับคุณประมุขที่สวนเกษตรกันค่ะ
ในกระแส ไม้ด่างปัจจุบันนะครับ เป็นที่นิยมกันมากไม้ด่างหลายๆชนิดมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไม้ด่างก็จะมีหลายกลุ่มนะครับแล้วแต่ว่าคนชอบสะสมกันแบบไหนนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นมันสำปะหลังด่างนะครับชนิดหนึ่ง นอกจากใบสวยงามนะครับหัวยังทำอาหารได้นะครับ ไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับกระแสมาแรงราคาค่อนข้างสูงตัวหนึ่งก็คือตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพูนะครับจะเห็นว่าใบมีลายด่างสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลักหมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นบัวด่างชนิดหนึ่งนะครับชื่อไอซ์ราโมราดานะครับกลีบดอกเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนๆแล้วก็จะมีแถบด่างขาวๆเป็นบัวที่สวยงามมีกลิ่นหอมขยายพันธุ์ทางใบได้นะครับนี่คือต้นอ่อนของบัวด่างนะครับหลังจากที่ใบแก่เขาเหี่ยวแล้วเขาจะแตกต้นอ่อนขึ้นมาตรงปลายใบนะครับแบบนี้ ในตระกูลบรรดาไม้ด่างที่เราแนะนำให้ได้รับชมกันไปนะครับก็มีหลายๆชนิดนะครับบางชนิดก็ราคาค่อนข้างสูงบางชนิดราคาก็ปานกลางก็แล้วแต่กำลังทรัพย์และความชื่นชมนิยมของเรานะครับว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกในช่วงเกษตร ห้าจุดศูนย์ ค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
ทุกชีวิตนั้นล้วนมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ แต่ถ้าหากไม่ย่อท้อ ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้น เราก็สามารถจะฝ่าไปได้ ดังตัวอย่างที่วันนี้เราได้เห็นสาวน้อยซึ่งกำลังฝ่าชีวิตและมรสุมต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต เพื่อก้าวไปสู่วันข้างหน้าที่เธอใฝ่ฝัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออนเปียจันตาทิพย์ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะทำอาชีพเป็นบาริสต้าค่ะ ที่ร้าน For All Coffee ค่ะ พ่อแม่ชอบทานอยากทำให้พ่อแม่กินค่ะ แม่ส่วนใหญ่แม่จะขับแท็กซี่ใช่ไหมคะ ชอบขับรถกลางคืน ก็อยากทำให้กาแฟให้แม่กินค่ะ เขาชิมเขาก็จะมีแบบติชมหวานไปบ้างขมไปบ้างประมาณนี้ค่ะ ตอนที่ทำแก้วแรกจะเป็นครูตินาค่ะ เขาเอาไปเสิร์ฟเขาก็จะบอกว่าทำดีแล้ว แต่ว่าต้องฝึกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะยังไม่ perfect เท่าไหร่ เก่งๆกลัวเหมือนกันนะคะ เพราะกลัวน้ำร้อนคนก็กลัวน้ำร้อน ครูเขาก็จะบอกว่าเราต้องลองทำเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็หายกลัวกันเองค่ะ อันนี้จะเป็นของแขกที่มาชมแล้วเขาก็จะมาติดและติชมเรา เขาก็บอกว่าอ่ะดีนะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะขมไปหน่อย ให้ลดแบบน้ำหนักมือลงหน่อยได้ไหมคะประมาณนี้ หนูชอบก็เป็นคาปู เพราะว่าคาปูมันจะยากท้าทายหนูชอบทำเพราะว่ามันต้องเป่า เพราะว่ามันต้องมีตัวความร้อน เพราะถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันเราก็จะชินมือเราก็จะไม่กลัวค่ะ มันจะต้อง steam นมให้มันเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงหนูจี๊ดๆอะค่ะ ถ้าเป่าแรงเกินไปมันก็จะพุ่งใส่หน้า เยอะอยู่เหมือนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็มีทั้งไปออกบูธสี่ห้าร้อยของอเมริกาเยอะเหมือนกันโอ้น่าจะหกเจ็ดปีได้แล้วค่ะ ก็เอ่ออยากเปิดร้านของตัวเองนะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้กับพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆมาทานชิมดูค่ะ
ผมชื่อนายไกรสอนจันตาทิพย์เป็นพ่อของน้องแหม่มครับตอนเด็กก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับตอนโตก็พอจะพอดูแลได้นิดหน่อยบางครั้งก็ดื้อ ก็ภูมิใจที่เขาเออได้ทำงานดีมีงานการทำดี กลัวท่าแรกก็สมองกลัวเขาไม่รับงานทุกอย่างคราวนี้เขากลับมาอยู่ตรงนี้เขาได้งานทำดีเขาภูมิใจอยู่ตรงนี้ครับ น้องแหม่มได้ทำบัตรคนพิการอยู่ครับตอนนั้นอายุประมาณห้าหกขวบเนี่ยครับก็ได้สิทธิก็ได้เบี้ยคนพิการแล้วก็ได้บัตรได้ทำบัตรประชารัฐได้อยู่ครับ ก็ได้สนับสนุนจากเบี้ยคนพิการเงินเดือนละแปดร้อยครับบัตรประชารัฐเขาก็ได้รูดของ ไปซื้อของรูดของเนี่ยครับ ทุกวันนี้อยู่กับน้องแหม่มมีความสุขมากครับ
ภูมิใจที่เป็นครอบครัวเดียวกับพ่อค่ะ เพื่อนๆที่เป็นผู้พิการเราไม่ต้องเสียใจที่เราเป็นผู้พิการนะคะ เราก็ทำได้เหมือนคนปกติไม่ต้องเสียใจค่ะ
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการ ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะมีสิทธิได้รับเงินเบี้ยความพิการ ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน สาม มีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ สี่ ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ
สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ
ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
คนไทยชวนเที่ยววันนี้อิ๋งอิ๋งพาท่านผู้ชมมากราบนมัสการพระปฐมเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมากราบขอพรจากพระศิลาขาว ซึ่งอยู่ณบริเวณนี้มานับพันปีแล้วนะคะ
วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ เราจะได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของล้นเกล้าแต่ละรัชกาลในการที่บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งที่เป็นพระพุทธศาสนาคู่บ้านคู่เมือง
ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองไปแล้วสบายอกสบายใจกันแล้ว ตอนนี้มีกัลยาณมิตรนะคะส่งหนังสือมาเชิญชวนอิงค่ะว่าโรงแรมแห่งนี้นะคะเป็นโรงแรมที่น่าพักมากที่สำคัญนะคะ นอกจากที่พักจะสะดวกสบายแล้ว อาหารยังอร่อยอีกด้วยค่ะ ไม่ไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ตามอิงมาเลยค่ะ ไมด้าทราวดีแกรนด์นครปฐมนั้น เมื่อคุณเข้ามาถึงจะได้สัมผัสกับศิลปะ ซึ่งพบกับความ contrast กันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัปสราหรือเทวาที่ยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้า แล้วมาเจอพอลสมิธกับลาหู โถงล็อบบี้ที่ต้อนรับด้านกลางนี้นะคะ จะสะดุดตามากกับตัวเหลานะคะ ซึ่งเป็นสัตว์นิยาย ตัวเหลาอ้าปากมาเนี่ยจะมีนางกินรีโผล่ออกมา ซึ่งสื่อถึงสองด้านของผู้หญิงนะคะ ด้านสว่างและด้านมืด กับหลากหลายฟังก์ชันความลงตัวที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นน้ำเกลือนะคะ หรือแม้แต่สปา หรือจะเลือกทานอาหารจีนอร่อยๆ หรืออาหารญี่ปุ่นที่เลิศล้ำเป็นแบบสไตล์ฟิวชั่น หรือจะทานแบบ international ที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Bistro ก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าไมด้าทราวดีแกรนด์นครปฐมเนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงซึ่งสามารถจุคนได้เป็นพันคนนะคะ อาหารนี่ก็มีทั้งไทยจีนฝรั่ง
ครับ
แล้วก็ฟิวชั่น ซึ่งวันนี้เชฟอภิรักษ์นะคะ มาถึงแล้วเนี่ยจะ recommend อะไรบ้างคะ ถ้าเกิดมาถึงแล้วต้องมาลองอ่านสไตล์ฟิวชั่นของเชฟอะค่ะ
ครับผมก็วันนี้ผมก็จะนำเสนอนะครับก็เป็นมัสมั่น lamb shank นะครับ
ค่ะ
ในการ cooking นี่ใช้วิธีการ slow cook ครับต้องใส่ไว้ใน combi oven ในการตุ๋นนะครับใช้เวลา สอง ชั่วโมง เพื่อให้ความร้อนเข้าไปถึงเนื้อใน รสชาติของซอสหรือเครื่องแกงมันต่างๆ เข้าไปถึงเนื้อในครับ อีสานบอมครับเป็น appetizer แบบทานเล่นๆนะครับ แต่ก็
ค่ะ
ยังคงความเป็นไทยไว้ ซึ่งเป็นไทย
ค่ะ
modern crunchy fruity salad ครับมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยตัวน้ำสลัดโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับผม grilled แซลมอนนะครับเสิร์ฟพร้อม pesto cream sauce มีกลิ่นไอของอิตาเลียนนิดๆของเพสโต้
ทั้งหมดนี้นะคะ ถ้ามาถึงไมด้าทราวดีแกรนด์นครปฐมแล้วไม่สั่งก็เหมือนคุณมาไม่ถึง กับความสุขในวันพักผ่อนที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะมาเลือกทานอาหารในมื้อพิเศษกับคนรู้ใจของคุณ กับห้องอาหารต่างๆที่มีให้เลือกหลากหลายหลาย outlet นะคะ ที่ไมด้าธาราวดีแกรนด์นครปฐม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สปาหรือสระว่ายน้ำและมุมพักผ่อนของที่นี่น่าจะสร้างความสุขให้กับคุณและครอบครัวได้เป็นอย่างดี
สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ ไอ จี อิงอิงหนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
เปิดใจให้กว้างยอมรับในสิ่งที่สังคมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราเป็นคนไทยค่ะ มีความรู้ความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ